ภาษาฝรั่งเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนหนุ่มเนี่ยคุณไม่คิดกบฏคุณก็เป็นคนหนุ่มที่ไร้ค่าเพราะฉะนั้นวิญญาณกบฏเนี่ยต้องเข้าใจนะชนชั้นนำวิญญาณกบฏหรือวิญญาณที่จะโต้แย้งกับ อนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมีอยู่ในสายเลือดของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษามันมีอยู่ในสายเลือดตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยการก่อม็อบใหญ่จนขับไล่รัฐบาลได้เนี่ยจะเกิดขึ้นไหมผมว่าไม่เกิดนอกจากพลาดเรื่องเศรษฐกิจ แล้วสังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอมเป็นสังคมไทยที่มีความรุนแรงอยู่ในตัวบ้างแต่เป็นความรุนแรงที่ถูก จำกัดไว้ในวงเล็กๆ
ถ้าคุณไม่อยากให้มีการลงถนนคุณต้องยุบสภาเดี๋ยวนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเขาได้ตัดสินใจใหม่
ปรากฏการณ์นี้คล้ายๆย้อนหลังประวัติศาสตร์ก่อน 14 ตุลานะฮะ16 จอมพลถนอมจอมพลสฤษดิ์จอมพลประภาสนะแล้วก็ต่อมาด้วยพันเอกณรงค์กิติขจรเนี่ยครองอำนาจมาตั้งแต่ 2500 จึงถึง 2516 นะเพราะนั้นก็มีกระบวนการเคลื่อนไหวก่อนปี 2510 นิดหนึ่งนะในการที่เคลื่อนไหวที่จะให้ทหารให้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญนี่กลายเป็นสิ่งที่ถูกเรียกร้องมาทุกยุคทุกสมัยเพราะว่าจอมพลถนอมเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ยึกยักนะปฏิวัติตัวเองนะแล้วจึงจะมาตั้งธงว่าจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งจะยาวความอึดอัดของนักศึกษารุ่นใหม่ก็คือรุ่นก่อน 2510 เนี่ยอย่าลืมว่า 2505 มาถึง 2510 นี่ประมาณ 10 ปีทำไมผมนับเอา 2510 เป็นตัวต้นการเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษาในสมัยนั้นก็เพราะว่ามันเริ่มมีคนอย่างธีรยุทธ์บุญมีมีเรื่องต่อต้านในมหาวิทยาลัยเรื่องโซตัสมีเรื่องสภากาแฟมีหนังสือที่ออกในมหาวิทยาลัยซึ่งสมัยนั้นเนี่ยการออกหนังสือถือว่าผิดกฎหมายเราต้องเป็นออกหนังสือแบบเป็นหนังสือ ลับๆขายกันเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นความตื่นตัวของนักศึกษาเนี่ยมันเริ่มมาจากในมหาวิทยาลัยไม่พอใจในระบบในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเรื่องโซตัสใช่ไหมแล้วก็เลยมีการออกหนังสืออะไรกันต่างๆและมีการท้าทายโดยการจัดสัมมนาโดยการจัดสภากาแฟนะทั้งที่เกษตรทั้งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วคนรุ่นนั้นไม่ว่าคนอย่างรุ่นธีรยุทธ์บุญมีเสกสรรประเสริฐกุลประสานมฤคพิทักษ์แล้วมีคนอื่นๆอีกเนี่ยก็เริ่มจับกลุ่มพูดคุยกันแล้วโดยเฉพาะมีนักเรียนนอกรุ่นใหม่กลับเข้ามาเช่นสุรักษ์ศิวรักษ์นะฮะเป็นต้นก็มาออกหนังสือวารสารสังคมศาสตร์ปริทัศน์หนังสือสังคมศาสตร์ปริทัศน์เนี่ยที่จริงเป็นหนังสือถ้าพูดภาษาเราเป็นหนังสืออนุรักษ์นิยมแต่เป็นอนุรักษ์นิยมที่ท้าทายนะท้าทายจนกระทั่งหมดจากอาจารย์สุรักษ์เนี่ยมารุ่นคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีก็ไปท้าทายในเรื่องสงครามเวียดนามเรื่องอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็เริ่มถูกปลุกกระแสในเรื่องนี้แต่คนรุ่นนั้นเนี่ย จะชูสถาบันพระมหากษัตริย์นะจากการชุมนุมเดินขบวนก็เห็นจะมีภาพนะ แล้วความตื่นตัวที่มันสะสมกันมาเนี่ยถึง 2516 นี่กินเวลา 6 ปีนะถ้าก่อน 2510 ก็อาจจะกินเวลา 6 7 8 ปีนี่คือการสะสมในความที่เหนื่อยหน่ายและเบื่อกับระบบเผด็จการทหารแล้วแปลกมากประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยตอนนั้นก็มี3คนหลังจากจอมพลสฤษดิ์ได้สิ้นไปแล้วเนี่ยก็มีถนอมประภาสแล้วมีตัวชูโรงคือพันเอกณรงค์กิติขจรใช่ไหมคือเป็นตัวคำว่าชูโรงก็คือเป็นเป้าอ่ะจะเป็นเป้าของเพราะเป็นทั้งลูกเขยจอมพลประภาสลูกชายจอมพลถนอมกิติขจรนะครับแล้วก็ตั้งองค์การของตัวเองที่จะตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันแต่ก็มันไม่สำเร็จหรอกมันก็สะสมกันมาจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีการคิดในเรื่องที่จะเรียกร้องรัฐธรรมนูญนำโดยคุณธีรยุทธ์บุญมีเอาคนมา100 คนมาลงชื่อกันแล้วก็ไปเดินแจกใบปลิวพอแจกใบปลิวตามที่อะไรล่ะประตูน้ำที่บางลำพูฝ่ายทหารคาดการผิดคิดว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเล็กๆไม่น่าจะมีความหมายอะไรจับไป13คนทีแรกจับไป12คนคุณไขแสงสุขใสเข้ามาร่วมด้วยเพราะเห็นว่าพวกนี้เป็นนักศึกษาเด็กๆก็เป็นห่วงเป็นใยถ้าไปติดคุกก็กลายเป็นกบฏ13คนแล้วตั้งข้อหากบฏนั่นแหละจึงได้เกิดการปลุกระดมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ถูกคุณเสกสรรประเสริฐกุลก็ถูกเรียกตัวขึ้นมาเป็นอะไรล่ะพิธีกรบนเวทีเพราะฉะนั้นกระบวนการศึกษามันก็เริ่มชุมนุมที่ธรรมศาสตร์แล้วเริ่มระบายไปตามหัวเมืองโทรทัศน์ไม่มีถ่ายทอดนะมีแต่หนังสือพิมพ์เท่านั้นเองที่จะลงข่าวอันนี้เป็นการเริ่มแล้วความผิดพลาดก็คือว่าไปตั้งข้อหาแรง13กบฏแล้วความผิดพลาดไม่รู้ใครสั่งพลเอกมนชัยซึ่งตอนนั้นก็เป็นน่าจะเป็นพันเอก พันตำรวจเอกหรืออะไรเท่านั้นนะฮะตีนักศึกษาที่หน้าวังสวนจิตเพราะว่าไปแล้วการชุมนุมของนักศึกษาคราวนั้นนักศึกษาประชาชนนั้นใหญ่โตมหึมาก็จริงแต่ไม่รู้จะไปจบตรงไหนใช่ไหมเดินจากธรรมศาสตร์เดินไปเรื่อยๆนะฮะผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผ่านไปที่พระบรมรูปทรงม้าเลี้ยวเข้าไปที่เขาดินหน้าวังสวนจิตแล้วก็ไปสลายตัวตรงนั้นผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วนักศึกษาชวนหนึ่งจะกลับบ้านจะไปทางถนนระนองซึ่งเป็นบ้านของจอมพลถนอมเกิดการตีกันขึ้นนั่นแหละเป็นจุดที่เปลี่ยนเพราะตอนนั้นเนี่ยกบฏ13คนถูกปล่อยออกมาแล้วแล้วเกือบในชนชั้นผู้นำเนี่ยตกลงกันได้แล้วให้มีการร่างรัฐธรรมนูญโดยกำหนดไว้ว่า6เดือนชนชั้นนำเขาตกลงกันได้แล้วแต่ไปพลาดตรงว่าใครสั่งตีบางคนบอกว่ามีเขาเรียกว่ามีรัฐประหารซ้อนรัฐประหารในหมู่ทหารนะฮะเลยสั่งให้พล ตำรวจเอกบุญชัยพันกรุงชื่อเนี่ยตีนักศึกษาตอนนั้นไม่ได้ยศนายพลก็เกิดเรื่องขึ้นมาจึงทะลักมาที่นักศึกษาที่กลับบ้านเรียบร้อยแล้วก็ได้รับว่าการตีก็เลยมาชุมนุมกันที่ถนน ราชดำเนินนั่นแหละเป็นเหตุแล้วพอชุมนุมกันที่ถนนราชดำเนินก็ทหารก็เอารถถังออกจึงเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ผลของเหตุการณ์ก็คือทำให้จอมพลถนอมต้องออกนอกประเทศจอมพลประภาสจารุเสถียรต้องออกนอกประเทศพันเอกณรงค์กิติขจรต้องออกนอกประเทศแล้วมีตั้งนายกสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งสภาสนามม้าเขาเรียกกันสภาสนามร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเลยได้รัฐธรรมนูญฉบับ 2517 มีการเลือกตั้งมาวันนี้เนี่ยจุดที่นักศึกษารุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่โจมตีรัฐบาลก็คือหาว่ามาจากการรัฐประหารซึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงเหมือนกับจอมพลยุคจอมพลถนอมแล้วก็มีการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ล่าช้าเหมือนยุคจอมพลถนอมใช้เวลาร่างรัฐธรรมนูญประมาณ5ปีสมัย เขาเรียกคมช.แต่เป็นรัฐธรรมนูญที่เห็นชัดว่าจะสืบทอดอำนาจแล้วเป็นรัฐธรรมนูญที่ตั้งวุฒิสมาชิกโดยผู้นำทหาร250คนและวุฒิสมาชิกนี่ก็ทำหน้าที่ตั้งรัฐบาลร่วมกับสสแล้วก็เห็นชัดเจนว่าจำนวน250คนกับจำนวนสส500คนซึ่งจะไม่อะไรล่ะจะแตกกระจายเป็นพรรคการเมืองโน้นพรรคการเมืองนี้เพราะฉะนั้นอย่างไรเสียทหารก็สามารถที่จะเสนอคนเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เสนอพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นโดยไม่ต้องลงเลือกตั้งในนามของพรรคฝ่ายรัฐบาลที่แปลกกว่าคือคล้ายๆกันคือฝ่ายทหารตั้งพรรคการเมืองแต่สมัยจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยไม่ได้ตั้งพรรคการเมืองเปิดหน้าตัวเองแบบสมัยทหารรุ่นนี้เปิดหน้าตัวเองเลยว่าตั้งแล้วก็มี3คนเหมือนกันด้วย <laughs> มีอนุพงศ์มีบิ๊กป้อมมีประยุทธ์แล้วก็ชูประยุทธ์แต่ข้อดีของที่แตกต่างกันก็คือประยุทธ์เป็นคนที่ประชาชนบอกว่าไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะหรือไม่มีมลทินเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมลทินนั้นไปอยู่ที่บิ๊กป้อมอนุพงศ์ก็ไม่เป็นจุดเด่นเพราะฉะนั้นทหารรุ่นนี้ก็จะไม่มีจุดเด่นที่จะให้โจมตีนอกจากการสืบทอดอำนาจเท่านั้นเองใช่ไหมซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้วางไว้ให้สามารถสืบทอดอำนาจได้2สมัยก็คือ8ปีนะแล้วก็ยังมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจเหมือนกับสมัยจอมพลสฤษดิ์เลยจอมพลสฤษดิ์ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติแต่เอาพวกเทคโนแครตมาทำอันนี้ผมคิดว่าฝ่ายทหารเป็นคนทำหรือฝ่ายความมั่นคงเป็นคนทำที่20 ปีใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นความแตกต่างตรงนี้พอนักศึกษามาชูประเด็นจึงได้ชูประเด็นได้แค่ 2-3 ประเด็นก็คือ1ต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นายกรัฐมนตรีต้องออกแล้วก็การรัฐประหารไม่ชอบนะฮะก็เป็นประเด็น3ประเด็น แต่ปรากฏว่าประเด็นคอร์รัปชันไม่มีนะในนี้ไม่มีเพราะเมืองไทยเนี่ยประเด็นคอร์รัปชันมักจะเป็นจุดเด่นในการที่ประชาชนจะออกมาเล่นงานฝ่ายรัฐบาลมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.มาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมจอมพลประภาสแล้วเป็นจุดเด่น จะอันนี้ไม่มีถ้าผิดกับสมัยสุจินดาคาประยูรสุจินดา คาประยูรฉลาดตรงที่เอาคุณอนันต์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่พลาดตรงเมื่อคุณอนันต์ออกแล้วดันไปรับเป็นนายกรัฐมนตรีเลยกลายเป็นเรื่องเสียสัตย์เพื่อชาติก็เลยเกิดการชุมนุมเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์พฤษภาขึ้นมาเรื่องประเด็นเดียวคือเสียสัตย์เพื่อชาตินะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ใน3เหตุการณ์ใหญ่ๆนะฮะที่ทำให้ทหารมาปะทะกับประชาชนก็แค่2เหตุการณ์ ส่วนเหตุการณ์ในยุคก่อนรัฐบาลนี้ก็คือเหตุการณ์พันธมิตรประชาชนเพื่อไทยเหตุการณ์นปชเหตุการณ์กปปสทหารไม่ได้ออกมาปะทะกับประชาชนมีออกมาปะทะประชาชน2ครั้งคือที่สี่แยกคอกวัว เล็กๆนะแต่ทำให้ พันเอกร่มเกล้าเสียชีวิตแล้วก็ปะทะใหญ่ก็คือแต่เป็นที่ ราชประสงค์ หรือเวิลด์เทรดแต่เป็นการปะทะที่ทหารคุมสถานการณ์ได้ผิดกับการปะทะ14 ตุลานะแล้วก็อะไรล่ะพฤษภา35ทหารคุมสถานการณ์ไม่ได้อันนี้เป็นข้อแตกต่างกันทีนี้คราวนี้ทหารก็มีบทเรียนว่าจะดูแลม็อบยังไง ม็อบอันนี้ก็บ่มเพาะมาจาก โซเชียลเน็ตเวิร์กมาบ่มเพาะมา ผิดกับสมัยผมบ่มเพาะกันโดยโทรศัพท์มือถือก่อนสมัยผมบ่มเพาะกันคือสมัยไม่ใช่ก่อนนะสมัยผมต้นๆเป็นนักศึกษาเนี่ยก็บ่มเพาะกันโดยการออกวารสาร ใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วก็จัดสัมมนาอภิปรายอะไรกัน ในตอนนั้นแต่คราวนี้ถูกบ่มเพาะมาโดยโซเชียลมีเดียใช่ไหม ซึ่งในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีมาเป็นแสนแต่เวลาออกมามีออกมา2ครั้งใช่ไหมคือแฟลชม็อบนี่หลายครั้งแล้วก็จะมาออกครั้งล่าสุดนี้คนก็ไม่มากถ้าเทียบกับการบ่มเพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ยคนมาจำนวนแค่หลักพันขณะที่โซเชียลมีเดียเป็นหลักแสนหลักล้านทหารก็รู้ตัวนี้ทหารจึงจัดการอย่างละมุนละไม เอาอยากจะม็อบก็ม็อบไปใช่ไหมฮะเราก็เอาตำรวจเข้าไปดูแลไปกดดันอะไรก็แล้วแต่ไปจับบางคนบ้าง ไม่ได้จับใหญ่อะไรนัก นี่คือความแตกต่างทีนี้การบ่มเพาะถ้าเรานับพศที่แล้วคือ2561ปีนี้62เรามาปีนี้63นี่การบ่มเพาะก็ใช้เวลา3ปีเดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีการบ่มเพาะกันต่อไปเพราะฉะนั้นโจทย์ของมันเนี่ยมีแค่2โจทย์ คือโจทย์รัฐประหารนี่ก็เป็นโจทย์ปกติโจทย์ก็คือการสืบทอดอำนาจใช่ไหมเนี่ยกับโจทย์ที่2คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาที่สุดในบรรดารัฐธรรมนูญที่เขียนมาในประเทศไทยคือฉบับ2560 ถ้าผมมองการจุดติดนะคือปัญหาตอนสถานการณ์ตอนนี้มันมีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมแล้วก็มีการ ประกาศพระอะไรสถานการณ์ฉุกเฉินเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมสถานการณ์ฉุกเฉินผมเชื่อว่าจะมีการผ่อนคลายไปเรื่อยๆเพราะมีผลกระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจรัฐบาลประยุทธ์ก็ตัดสินใจในการรื้อคณะรัฐมนตรี เพื่อหาอะไรเทคโนแครตหรือผู้เชี่ยวชาญกับผู้เชี่ยวชาญเป็นนักธุรกิจเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรีสายธุรกิจ สายเศรษฐกิจโจทย์อยู่ตรงนี้ ว่าคณะรัฐมนตรีที่มาในสายเศรษฐกิจเนี่ย ประชาชนจะร้องยี้ไหมที่พูดภาษาตลาดสองถ้าไม่ร้องยี้แล้วจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไหมถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้การปลุกระดมในท้องถนนก็จะไม่เกิดถ้าจะเกิดก็เกิดแบบที่เกิดเนี่ยนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็ยุตินิดเดียวแล้วก็ยุติไป เพราะการชุมนุมคนยุคนี้ ผ่านการชุมนุมใหญ่มา3ชุมนุมคือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็กปปสแล้วก็นปชแต่จุดแข็งของรัฐบาลทหารก็คือเขาอิงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือชูสถาบันพระมหากษัตริย์จุดอ่อนของคุณทักษิณซึ่งมาจากการเลือกตั้งก็คือพลาดไปที่ทำให้คนสงสัยผมใช้คำว่าคนสงสัย ว่าจะชูสถาบันพระมหากษัตริย์หรือจะไปก้าวล่วงรับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ คน 80% ของการชุมนุมใหญ่ของกปสพันธมิตรก็คือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์สองก็คือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมสองเรื่องแต่ขณะที่รัฐบาลเนี้ย ไม่มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเด่นชัด ผมใช้คำว่าเด่นชัดนะก็มีแต่ลือกันว่ามีทุจริตคอร์รัปชันสอง เขาชูสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมจุดอ่อนของเขาก็คือรัฐธรรมนูญ กับการสืบทอดอำนาจแล้วมาจากการรัฐประหารก็คุณลองเปรียบเทียบสิและจุดอ่อนจุดแข็ง ตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยการก่อม็อบใหญ่จนขับไล่รัฐบาลได้เนี่ยจะเกิดขึ้นไหมผมว่าไม่เกิดนอกจากพลาดเรื่องเศรษฐกิจแล้วจุดแข็งของสังคมไทยก็คือว่าให้คนตกงานกันยังไงแล้วแต่ยังไม่มีคนอดตายอันนี้เป็นจุดแข็งเลยนะเรื่องจากเราอยู่ในเส้นภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมมันไม่อดตายมันสามารถกลับไป อะไรล่ะชนบทได้แต่ตอนนี้มีคนเมืองกลุ่มหนึ่งที่อยู่แฟลตอันนี้เราจะเป็นปัญหาว่าจะอยู่ได้ยังไงถ้าต้องตกงานแล้วเศรษฐกิจไม่ฟื้นผมก็เลยสงสัยว่าคนเมืองเหล่านี้ที่อยู่แฟลตอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยแล้วก็ตกงานเนี่ยจะออกบนท้องถนนไหมในปัญหาเศรษฐกิจคนไทยยังไม่เคยชุมนุมออกท้องถนนในปัญหาเศรษฐกิจนะแต่ออกชุมนุมบนถนนเนี่ยเหมือนกับเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจก็คือการทุจริตคอร์รัปชันแต่นี้ก็เป็นโจทย์ของสังคมไทยว่า ถ้าตกงานมากแล้วก็อยู่ในคอนโดไม่ได้จะออกถนนไปอันนี้คุณรัฐบาลประยุทธ์เขาจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ทำไงให้การกลับมามีงานทำธุรกิจค้าขายตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กสามารถฟื้นมาได้ธุรกิจขนาดใหญ่โรงงานอุตสาหกรรมนี่มันยากเพราะตอนนี้มันมีคู่แข่งคือเวียดนามใช่ไหม พูดอย่างเป็นกลางนะเพราะว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคอนาคตใหม่มีบทเรียนของตัวเองแล้วว่าถ้าไปเกี่ยวข้องกับม็อบเมื่อไหร่ไม่ว่าม็อบเล็กม็อบใหญ่เขาเกี่ยวข้องกับแฟลชม็อบใช่ไหมมันก็ไปไม่ได้คราวนี้เนี่ยมันยังไม่มีภาพว่าเขาเกี่ยวข้องแม้แต่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคที่อยู่ในเครือข่ายของคุณทักษิณเพียงแต่มาให้สัมภาษณ์โซเชียลมีเดียหนุนนักวิชาการก็ให้สัมภาษณ์โซเชียลมีเดียหนุนหรือเขียนบทความหนุนแต่ไม่ออกบนเวทีหรือไม่เข้าไปร่วมชุมนุมในคราวนี้ยังไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นตัวคนเหล่านี้เพราะนั้นก็เกิดความระมัดระวังมากขึ้นว่าทำยังไงให้กระบวนการนักศึกษาประชาชนที่พยายามจะชุมนุมเนี่ยบริสุทธิ์ให้มากที่สุดนะแล้วกระบวนการนักศึกษาประชาชนก็รู้ตัวว่าจะต้องไม่ชุมนุมก้าวล่วงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมไม่ใช่กลัวเรื่องมาตรา 112 แต่รู้ว่าคนไทยยังรับไม่ได้ ถ้าก้าวล่วงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ คนไทยรับไม่ได้เพราะรู้นี่การชุมนุมใหญ่เป็นล้านของกปสหรือของพันธมิตรประชาชนใช่เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นี่จะต้องชูไว้ ต่างคนต่างมีการชุมนุมแบบคัดค้านและสนับสนุนเนี่ย ไม่ปักหลักค้างคืน เพราะนั้นการเผชิญหน้าไม่น่าจะมีสมัยกปปสเนี่ยกับนปชเนี่ย มีการปักหลักค้างคืนทั้งสองกลุ่มทหารก็ฉวยโอกาสว่าจะเกิดนำมาสู่การปะทะ ผมถามคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วที่มาชุมนุมอยู่ที่ ถนน อุทยาน ใกล้ๆกับพุทธมณฑลสาย 4เนี่ยมีความคิดที่จะเคลื่อน พวกเสื้อแดงไปปะทะกับกปปสไหมเพราะกปปสนี่ตั้งหลักอยู่ที่ราชดำเนิน ถูกไหม และราชประสงค์อะไรเงี้ยบอกไม่มีความคิดเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ปะทะกันในสังคมไทยยังไม่เคยมีนะมีแต่ลอบยิงระเบิด ลอบยิงกระสุนปืนแต่ที่เอาประชาชนมาปะทะกันเนี่ยยังไม่มีแต่มีตีหางแถวนี่มี ใช่ไหมเช่นพวกนปชพวกแสดงมาตีคนเดินของพันธมิตรตอนหางๆที่มีคนน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปะทะกันแบบนั้นเนี่ยสังคมไทยยังไม่มีแต่ในอนาคตจะมีไหมผมก็คิดว่ายังไม่มีจุดแข็งของสังคมไทยก็คือมีวัฒนธรรมพื้นฐานที่ไม่ต้องการความรุนแรงยาวนานและคุมไม่ได้มีความรุนแรงนะในเหตุการณ์ 6 ตุลาเป็นความรุนแรงแต่ควบคุมได้ภายใน 42 ชั่วโมงใช่ไหมมีความรุนแรงบนถนนราชดำเนินระหว่างทหารกับประชาชนก็ควบคุมภายในสัปดาห์ใช่ไหมยังไม่มีการปะทะกัน มีการปะทะกันที่เจอในสังคมไทยคือประชาชนกับทหารแต่ประชาชนกับประชาชนที่คุณบอกเมื่อกี้นี้ว่ากลุ่มเชียร์กลุ่มไม่เชียร์จะปะทะกันผมคิดว่าไม่มี ไม่พอประชาชนคนไทยไม่ต้องการนองเลือดมีการที่ฆ่าหมู่กลางเมืองก็คือ6 ตุลาก็อย่างที่ผมบอกก็จำกัดวงไว้แค่48 ชั่วโมงแล้วจับไป เป็นหลักพันแล้วก็ปล่อยแล้วสุดท้ายก็ประนีประนอมโดยการออก 66/2523 สังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอมเป็นสังคมไทยที่มีความรุนแรงอยู่ในตัวบ้างแต่เป็นความรุนแรงที่ถูก จำกัดไว้ในวงเล็กๆเหมือนการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็มีจำกัดไว้ในป่าเขาเป็นจุดๆมีการปะทะกันอย่างรุนแรงนะ รวมเฉลี่ยแล้วทหารอาจจะเสียไปประมาณ10,000 คนในการปะทะกันในเป็น10 ปีใช่ไหมฮะ ในสังคมไทยไม่เหมือนกับศรีลังกาไม่เหมือนกับอินโดนีเซีย หรือมาเลเซียแม้แต่มีอาการเขาเรียกว่าข้อขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติอยู่บ้างก็ไม่ได้ทำให้รุนแรงอาจจะเคยในสมัยรัชกาลที่ 5ที่มีแก๊งอั้งยี่คนจีนใช่ไหม แต่เขาสามารถควบคุมได้อันนี้เป็นจุดแข็งของ ความสัมพันธ์หรือทิศทางของผู้มีอำนาจในเมืองไทยมักจะควบคุมตัวนี้ไว้ได้ บางคนบอกว่าเพราะศาสนาพุทธแต่ศาสนาพุทธสำหรับก็ไม่ได้เป็นคำตอบเพราะทำไมพม่าจะมีความรุนแรง <laughs> ศรีลังกาเป็นพุทธมีความรุนแรงใช่ไหมฮะเนี่ยขนาดนั้นตอนสมัย14 ตุลาเนี่ย ถึงกับกิติพุทโธถึงออกมาพูดว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปจึงนำไปสู่เหตุการณ์6 ตุลามันก็จำกัดวงนี่คือจุดแข็งของ สังคมไทยและชนชั้นปกครองไทย ก็ผมคิดว่า ทำให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยมีอะไรไม่อยากให้แตะสถาบันพระมหากษัตริย์แต่วัฒนธรรมไทยพร้อมที่ให้แตะทหารใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ทำไอ้วัฒนธรรมไทยพร้อมที่จะให้แตะรัฐธรรมนูญนะเราก็เขียนรัฐธรรมนูญกันมา 12-13 ฉบับแล้วรัฐประหารก็ 13 ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นจัดขอบเขตไว้แค่นี้แล้วก็ต้องทำประเด็นให้ชัดเนื้อหาของประเด็นให้ชัดประเด็นได้ชัดประเด็นเรื่องรัฐประหารซึ่งกำลังทำได้ว่าไม่ชอบธรรมแต่สังคมไทยแปลกสังคมไทยเห็นว่าการรัฐประหารเป็นการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ใช่เป็นอุดมการณ์ของสังคมไทยว่าจะต้องมีรัฐประหารแต่เมื่อคุณแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเรียบร้อยแล้วคุณควรจะกลับเข้ากรมกรอง ตอนนี้ปัญหาของทหารคือกลับเข้ากรมกรองไม่เป็นใช่ไหมฮะไม่เป็น อันนี้แหละ มันจะเป็นหอกข้างแค่ที่จะที่เพราะฉะนั้น แกนนำม็อบควรจะคุมประเด็น 2-3 ประเด็นนี้ไว้แล้วก็อะไรล่ะเรื่องการสืบทอดอำนาจ 2-3 ประเด็นเนี่ยม็อบยังไม่สามารถนำพาไปสู่การปฏิรูปเพราะคนไทยส่วนใหญ่ ยังเห็นว่ามันพออยู่กันได้ พูดง่ายๆเอาละมันอาจจะทนไม่ได้บ้างเป็นบางครั้งเมื่อเราไปเจอข้าราชการใช้อำนาจอะไรต่ออะไรแต่ก็ยังพออยู่กันได้อะนี่แบบไทยๆมันยังไม่ถึงว่าเฮ้ยต้อง ล้างบางนะต้องปฏิรูปนะต้อง re-engineering คำว่า re-engineering เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมันก็ไปไม่ถึงไหนแล้วคนไทยเนี่ย ข้อเสียของคนไทยคือไม่รังเกียจคนรวย CP ไม่เป็นเป้าอาจจะด่า CP บ้างด่าเจ้าสัวบ้างแต่ไม่เป็นเป้าใหญ่ไม่มีใคร ไปถล่มเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมแต่มีคุณบรรจงพยายามบอยคอตครั้งหนึ่งไม่ให้คนซื้อของในเซเว่นก็ได้ในวงแคบนี่คนไทยนี่ผมพูดลักษณะไม่ได้บอกถูกหรือผิดนะไม่บอกดีหรือไม่ดีนี่ลักษณะคนไทยคนไทยยังรับเจ้าสัว สุราได้ อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่สะสมที่ดินไว้เป็น600,000 ไร่ยังรับได้อยู่แล้วก็ผูกขาดในเรื่องสุรา ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถจะผลิตสุราเพื่อขายใน ธุรกิจได้ตอนนี้มีปล่อย สายป่านให้มีการผลิตสุราได้แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องสรรพสามิตนี่คือความยืดหยุ่นของสังคมไทย ของชนชั้นปกครองและของประชาชนทั้งสองฝ่ายยืดหยุ่นนะเพราะถ้าฝ่ายหนึ่งยืดหยุ่นอีกฝ่ายหนึ่งตึงเนี่ยมันจะเกิดการปะทะแต่ที่ผมเห็นตอนนี้สังคมไทยยืดหยุ่นกันทั้งคู่ทั้งประชาชนและชนชั้นปกครองที่บริหารประเทศอยู่ยืดหยุ่นกันทั้งคู่ ภาษาฝรั่งเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนหนุ่มเนี่ยคุณไม่คิดกบฏคุณก็เป็นคนหนุ่มที่ไร้ค่าเพราะฉะนั้นวิญญาณกบฏเนี่ยต้องเข้าใจนะชนชั้นนำวิญญาณกบฏหรือวิญญาณที่จะโต้แย้งกับ อนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมีอยู่ในสายเลือดของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษามันมีอยู่ในสายเลือดแต่พอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจะได้หน้าที่การงานมีลูกมีเต้าอันนี้จะเบาลงนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะไม่ใช่ธรรมชาติของคนไทยนี่ปัญหาก็คือว่าวิญญาณกบฏเนี่ยมันจะ ไปได้กว้างขวางแค่ไหนคนหนุ่มสาวซึ่งมีเป็นล้านเนี่ย มันจะไปได้แค่ไหนแล้วสามารถที่จะบริหารจัดการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองได้ไม่ง่ายนะ มาไม่ง่าย แม้แต่ในฮ่องกงซึ่งก็เป็นวิญญาณกบฏของคนหนุ่มสาวที่เขาสู้เรื่องประชาธิปไตยกับรัฐบาลจีน แต่รัฐบาลจีนก็ใช้วิธีไม่เหมือนกับตอนจัตุรัสเทียนอันหมินใช้วิธียืดหยุ่นเห็นไหมยืดหยุ่นกันไปยืดหยุ่นกันมา สุดท้ายรัฐบาลจีนกลางที่ปักกิ่งก็สามารถจัดการฮ่องกงได้นี่คือความยืดหยุ่น เพราะตอนนี้ชนชั้นนำเนี่ย ที่ฉลาดจะใช้วิธียืดหยุ่นแต่ชนชั้นนำที่ไม่ฉลาดจะไม่ใช้วิธียืดหยุ่นใช้วิธีปะทะก็จะนำไปสู่สงครามกลางเมืองนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายยกตัวอย่างอเมริกา แล้วดีทำจะไม่ใช้วิธีการยืดหยุ่นกับการขัดแย้งเรื่องผิวสี ใช่ไหมก็เกิดการปะทะจนกระทั่งทหารทนไม่ไหวออกมาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นทหารเพื่อปกป้องประชาชนนะเขาปกป้องประชาชนและประเทศชาติทำจึงได้ชะงักไม่สามารถที่ใช้กำลังทหารเข้ามาจัดการ การปะทะหรือการชุลมุนวุ่นวาย เราจะเห็นได้ว่าการปะทะในอเมริกาก็มีความยืดหยุ่นก็ปะทะกันในร้านค้าใช่ไหมในท้องถนนบ้างแต่การที่ปะทะจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองในสมัยเลิกทาสประธานาธิบดีลินคอล์นเนี่ยไม่เกิดเพราะฉะนั้นจุดแข็งของชนชั้นปกครองสมัยใหม่คือการยืดหยุ่นแล้วการยอมปฏิรูปบางเรื่องแต่จะไม่ยอมปฏิรูปบางเรื่องที่จะทำให้อำนาจของตัวเองเนี่ยหมดไปยกตัวอย่างไม่มีทางหรอกที่จะกระจายอำนาจแบบ 100% แต่ยืดหยุ่นให้มีการเลือกตั้งกทมมีการเลือกตั้งพัทยาอาจจะให้มีการเลือกตั้งที่อะไรล่ะ ภูเก็ตแล้วก็เปลี่ยนอบต.มาเป็นเทศบาลให้มีการเลือกตั้งกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆไปทั่วประเทศแต่จะให้ถึงกับมีการเลือกตั้งผู้ว่า ราชการจังหวัดชนชั้นนำไม่ยอม ความหวังก็มี แต่ต้องมองว่าความหวังระยะยาวถ้าความหวังระยะสั้นไม่มี แล้วถ้าเราเข้าใจกฎวิวัฒนาการหรือพัฒนาการทางการเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันจะไปเร็วหรือช้ามันขึ้นกับวัฒนธรรมและความเชื่อของสังคมไทย รองรับอยู่ถ้าวัฒนธรรมและความเชื่อของสังคมไทยยังมีลักษณะยืดหยุ่นทั้งสองฝ่ายทั้งชนชั้นนำกับประชาชนแล้วเนี่ยการพัฒนาการเมืองหรือการปฏิรูปเนี่ยมันก็จะไปช้าแล้วเรายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงในประเทศที่มีการปฏิรูปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ